เชดโอ้โห Finn ทัวริ่ง ดูครับยามาฮ่า Finn ทัวริ่ง ใส่ crash bar ด้วยแล้วก็เป็นไฟโปรเจคเตอร์ดวงเล็กเนาะ แล้วก็เป็นชิลนะครับ มีบาร์ด้วยนะครับ นาฬิกาก็มีนะเนี่ย เหมือนรถยนต์เลย แล้วก็ตัวยึดมือถือนะครับ ล้อแม็กเดิมเนาะอันนี้5ก้าน แล้วก็มีตะกร้าวางของตรงกันรอยด้วยเนาะ โอ้โห ดูมีช่องเก็บของด้วยนะครับ เบาะเป็นดำแดงนะครับ แล้วก็มีกล่องข้าง มีกล่องข้างมา กล่องข้างมีถังน้ำมันด้วยนะครับ เป็นถังน้ำมันสำรองแบบเป็นเหล็กเนาะเนี่ย เป็นเหล็กนะครับ แล้วก็มีแบบพลาสติกด้วยนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นกล่องไม้นะครับ Biker Coffee Route 22นะครับเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่า rack ท้าย ตัวนี้ผมว่าน่าจะเป็น rack ของตัวงานแอปส้มนะ แล้วก็เอามาดัดแปลง ให้ใส่ตัวกล่องข้างได้นะครับ อันนี้ ก็เก็บรายละเอียดดีอยู่นะครับเนี่ย ขี่เที่ยวได้เลยนะเนี่ย ก็คือเป็นทัวริงแล้วนะครับอันนี้กันลมได้เนอะชิว สูงมากนะครับ สปอตไลท์ข้างล่างก็มีเนาะ ตัว crash bar นี่มาค้ำข้างล่างเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เครื่องน่าจะยังเดิมๆนะครับ อันนี้ ปั๊มล่างก็ของเดิมสีทองเนาะ โอเค อันนี้แกขึ้นขาตั้งคู่ไว้นะครับ รถมีสตาร์ทมือนะครับ อันนี้ คอนโซลเป็นสี เฮ้ย พลาสติกมันเป็นพลาสติกเงาด้วยนะครับ เงาแต่ออกด้านอยู่นะ เป็นสีแดงนะครับ อันนี้ ไมล์เพิ่งจะ 4,800 เองแล้วเนี่ย ก็ยังวิ่งไปได้ไม่เยอะนะครับ ท่อเดิม พักเท้าก็เดิม กันร้อนเดิม ผมชอบตรงความใส่ใจของตรงนี้เนาะของ Yamaha ก็คือ มันทำให้ตัวเท้าเรานี้ไม่ไปโดนตัวเครื่องนะครับ ประมาณนี้ ก็อะไรดี หมดยังก็มีพรบนี่เป็นพลาสติกสีฟ้านะครับ เฮ้ย คันเกียร์เป็นชุบโครเมียมแล้วเนี่ย ตัวเครื่องนี่เป็นสีบรอนซ์นะ เป็นบรอนซ์ออกเทาๆนะครับ อันนี้ก็เป็นมีเนียมมั้งเนี่ย อ๋อ พลาสติกจะสีคล้ายๆกันนะครับ อันนี้เป็นการ เขาเรียกอะไรบังโซ่ครับ บังโซ่เขาจะเป็นประมาณนี้ รถรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้เขาจะทำแบบนี้หมดแล้วนะครับ เพื่อความปลอดภัยเนาะ Finn ทัวริ่งเฮ้ยนี้มีที่ยึดกล้องด้วยมั้งเนี่ย ตัวนี้น่าจะไว้ยึดกล้องนะครับ ตะกร้าหน้าน่ารักมาก เอาเพิ่งเห็นไฟหน้าด้วยนะครับเนี่ย ไฟหน้าเป็น คล้ายๆกับตาแมวนะครับสองตัวประมาณนี้ครับ นี่มีตัวพักมือแล้วอันนี้ แล้วก็ที่วางขวดน้ำนะครับ ประมาณนี้ ยามาฮ่า Finn ทัวริ่งนะครับ ของ Biker Coffee สว่างแดนดิน